爸爸爸爸，Daddy Daddy。
สามารถตบมือให้จังหวะกันได้นะคะ เพลงมันๆแบบนี้นะคะ
我有一个好爸爸，我有一个好爸爸，永远我都爱着他，永远我都爱着他，天天陪着我玩耍，
อันนี้มุกไง
给我说笑
ปันปัน ปันปันโอ
我有一个好爸爸，
ไม่ดูไม่ดู
我有一个好爸爸，永远我都爱着他，永远我都爱着他，辛辛苦苦的家，把我抚养大。他对我不发脾气，他对我不打不骂，他对我整天都是
ไม่ดูไง
เสียงเริ่มเบาๆไปไหม
他为我买了头发，他说我能小鬼大，他对我没办法。我有一个好爸爸，我有一个好爸爸，永远我都爱着他，永远我都爱着他，希望我们快长大，好好孝敬他。
โบกหน่อยค่ะ ทำงานคนคนชงโบกได้นะคะ อ้าวข้อนี้อีกมาเต็มเลยค่ะ
Boys, boys, boys.
我有一个好爸爸，我有一个好爸爸，永远我都爱着他，永远我都爱着他，天天陪着我玩耍，给我说笑话。我有一个好爸爸，我有一个好爸爸，永远我都爱着他，永远我都爱着他，辛辛苦苦的家，把我抚养大。他对我不发脾气，他对我不打不骂，他对我整天都是嘻嘻哈哈。他为我买了头发，他说我能小鬼大，他对我没办法。我有一个好爸爸，
คนสุดท้ายร้องเต็มที่เลยได้ไหมคะ
永远我都爱着他，永远我都爱着他，希望我们快长大，好好孝敬他。
อ่าจบ ไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแรกนะคะ ทีนี้เด็กๆตัวก็จะมีตัวแทนมากล่าวถึงคุณพ่อนะคะ เป็นภาคภาษาจีนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ คนแรกเป็นน้องปิ่นจากชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วน้องปิ่นเชิญค่ะ
我有一个好爸爸，我有一个好爸爸，永远我都爱着他，永远我都爱着他，希望我会没着大，好好孝敬他。
โอเค ต่อไปเป็นน้องน้ำใสค่ะ
我有一个好爸爸，我有一个好爸爸，永远我都爱着他，永远我都爱着他，心中护卫着地呀，把我抚养大。
ต่อไปน้องเกมชั้นอนุบาล
对我不发脾气，他对我不打不骂，他对我整天都是嘻嘻哈哈。
และน้องไอเดียชั้นอนุบาลสองค่ะ
他会把头发，他说我认识他，他对我没办法。
และต่อไปน้องอิงค่ะชั้นอนุบาลสองค่ะ
我有一个好爸爸，我有一个好爸爸，永远我都爱着他，永远我都爱着他。希望我们会长大，好好孝敬他。
และคนสุดท้ายน้องปันปันจากชั้นอนุบาลสอง
我爱爸爸，因为我有一个好爸爸。พวกเรารักพ่อครับ
โอเคค่ะ ก็น่ารักมากๆนะคะสำหรับเด็กๆตัวแทนก็ออกมาก็คือพูดถึงเนื้อเพลงนะคะ ที่เด็กๆสามารถพูดได้เป็นท่อนยาวๆเลยนะคะ จริงๆร้องได้จบเพลงก็เป็นเพลงความหมายดีๆสำหรับคุณพ่อนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปดูคำแปลได้ใน Facebook นะคะ และในลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆการแสดงชุดต่อไปเนี่ยจะมาในบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงของเรานะคะ ก็คือบทเพลง โอ ไอ เจ นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ เพลงนี้ก็ร้องเสียงดังฟังชัดเลย โอเคไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาได้เลยค่ะเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เป็นสีสันของแจ๊สนะคะ เด็กๆร้องว่าเนื้อหาก็ดีนะคะ
Oh, let me Oh, let us stand
Louder, louder. Smile. Smile. Idea. Louder, louder. Louder, louder. One more time. Louder. Let us sing song. We want to be.
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับเพลง Oh I Say นะคะ ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ เป็นพระอัจฉริยภาพด้านหนึ่งของในหลวงของเรานะคะ ก็คือท่านทรงนิพนธ์เพลงนี้เองนะคะ แล้วเด็กๆเนี่ยยังจะออกมากล่าวถึงพระราชกรณียกิจ แล้วก็พระอัจฉริยภาพของในหลวงของเราในด้านอื่นๆ เป็นภาษาอังกฤษกันอีกด้วยนะคะ พร้อมแล้วน้องเบอร์รี่จากชั้นอนุบาลหนึ่งเชิญเลยค่ะ
Okay. Does it work?
Yeah.
T E O N Y. I C C M U to B N K U S T U S U I U. My king and the camera. He likes photography. He takes many pictures.
ค่ะเป็นน้องนีโอชั้นอนุบาลสองนะคะ แล้วก็น้องภูชั้น อนุบาลสอง
King at the saxophone. Like the face. I like music. We like cake and coffee.
และต่อไปนะคะ น้องพลัมชั้นอนุบาลสามค่ะ
My king built a dam so we can have electricity. We have the farmer, the girl, the sea and more food.
และคนสุดท้ายนะคะ น้องบลูจากชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ
My king is O and one, and I love my king. My king love Thailand, and I love my king.
โอเคค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆนะคะสำหรับสปีชเกี่ยวกับในหลวงของเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับการแสดงในชุดต่อไปเนี่ยเด็กๆก็จะมาการแสดงเพื่อในหลวงของเราอีกเช่นกันนะคะ ก็คือเพลงตามรอยพระราชาค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วยืนยิ้ม ยืนตัวตรงยิ้มหวานไว้เลยค่ะ มือไขว้หลังไว้เลย พร้อมแล้วเพลงมาได้เลยค่ะ
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชาถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานนานหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไท ได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชา ถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามี ชีวิตที่เป็นสุข
ขอเสียงพร้อมกันแบบพร้อมเพรียงเลยนะคะ
ท่านทรงมีทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเราสบาย
ทำไมทุกทุกบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี
ทำไมพระราชา ถึงไม่หยุดพัก
ท่านไม่เคยหยุดพักเพราะรักเราหนักหนา จงตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง ท่านทรงมีทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจ และกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
เตรียมตัวนะคะ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป
ค่ะแม่เตรียมพร้อมค่ะ
ท่องคำว่าเพียรและท้อจากหัวใจ
พี่พี่โฟพี่โฟ